สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มากินแปะซะนำสาวอุบลจ้ามื้อนี้เฮ็ดแปะซะ <laughs> พ่อใหญ่มักปลาทอดหลาย
Wow.
ชาลีนได้มาให้ละจ้ะหลายโตก็เลยเฮ็ดอีกมื้อนี้สองโตจ้ะแต่ว่าสาวบุ <laughs> สาวอุบลเฮ็ดเป็นปลาทอดจ้ะบ่ได้นึ่งก็มีขนมจีนจ้ะน้ำแปะซะถ้วยบักเกล้งผักก็มีอันผักอยู่สวนจ้ะส่วนมากเลย แต่ว่าพ่อใหญ่ซื้อผักกาดว่าอ่า what they call that one?
That's uh, coral, coral lettuce.
อ่าผักสลัดจ้ะแล้วก็ได้อ่าผักหอมป้อมนำจ้ะผักก็มีอันใบบัวบกเนาะจ้ะเนาะกับผักแพรวงามงามกำลังงาม มาจ้ะพี่น้องกินนำกัน Today we just have um
It's fried snapper, fresh snapper.
tell friend.
Really nice, just on its own actually. It's really nice.
Mm, we just have a wrap with a
Wrapped with lettuce and chili peanut sauce
mm-hmm.
and noodles.
Yeah. Alright, please come join us, guys. ก่อนจะกินสาวอุบลขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะจ้ะเนาะที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจจ้า ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้สาวอุบลด้วยนะคะ มาเด้อจ้า มาเอาพ่อใหญ่เจ้า
Mm-mm. ขอบคุณครับ Oh, that's massive leek.
อาเอ็มน้องฝนมากินแปะซะนำแม่ลูกละน้องหนูมาเด้อน้องเจลเจแอลมาน้องมารีประเภทมาเด้อละมาเด้ออ่ากินอ่าแปะซะนำสาวอุบล <laughs> น้องหอมน้องอุ้ม
Yum.
น้องจิตมาจ้า เจหน่อยเสียหมูมาเด้อจ้า อืมชาลิน come ชาลินอืมอืม
Oh yeah. Mm.
โอ๊กแลนด์ก็ประกาศล็อกดาวน์อีกแล้วพี่น้องเอ้ยจักแม่นอีหยัง
Mm.
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปอยู่ I put in um salt a little bit in the fish today. Just stick in the um สาวบนเอือบปลาเค็มไปน้อยหนึ่งพี่น้อง
Nice.
อืม อืม
Oh, it's um,
ครับ
oh, that, that big chunks there.
เนื้อปลาขาวดี มันสด ก็บ่สดดอกพี่น้องก็เอาแช่แข็งไว้ล่ะแต่ว่าหมู่ได้มาให้ใหม่ๆก็สาวบนก็มาคั่วมาล้างเอาเข้าช่องแข็งไว้จ้ะ
Mm.
แซ่บบ่เฒ่า
Mm-mm-mm.
ข้อยมักกินแบบนี้พะนะเฮ็ดกินอีกแหน่ว่าซั้น สาวบนก็เลยได้เฮ็ดพี่น้อง ว่าสินึ่งนึ่งกินกับอันตำแจ่วข้าวเหนียวข้อยอยากกินแบบพันเมี่ยงนี่พะนะว่าอืม
Oh, that fish is nice. That sauce is beautiful.
อืม
That sauce is hot though.
I put two chili on it.
Mm. Ooh.
Is that hot?
Mm, a little bit.
อืม
A little bit going.
อืม
You've got more fish coming as well.
อืมลูกชายหล่าไปตกปลาอยู่จ้าโทรมาเบิ่งหันว่าแม่กินข้าวแลงแล้วบ่กำลังเฮ็ดสิแล้วซั้นเนาะผมได้ปลาอยู่ซั้นได้ก็อย่าแล้วเฮ็ดม่วนนี่กินก่อน <laughs> เลยบ่ท่าพ่อใหญ่หิว เลาบ่ได้กินข้าวสวย เอาท่ากินนั่นแปะซะอืมอืมค่ะคำใหญ่แก้มป่ง
Mm. Oh, that's good.
เอาเอาเอาอ่อนๆเอา
Mm-mm-mm.
แถวผู้เฒ่า พ่อใหญ่ก็แขวบ่ดีเด้พี่น้อง
You eat your one or not?
Yeah. <laughs> ของเจ้าคือบ่บกไว้ เจ้ากินอยู่บ่พะนะก็กินแล้วเนาะเบิ่งก้างเด้อเฒ่าเด้อ Careful the bone.
Mm-hmm.
อืมแมงวันนี่ก็มักมักพี่น้องคันกับปลานี่มักคัก
Mm.
อืม
Oh. It's a bit of a shame for them. Have to come back from fishing.
Why?
Lockdown.
เอ้ย
Not allowed. <clears throat> Not allowed to be out. Got to be home.
อืม
Just they announced it so late.
อืม
No one had any idea it was actually happening.
อืมเมื่อคืนนี่ประกาศ late แฮงพี่น้องว่าล็อกดาวน์คนก็ไปต่างจังหวัดลบมาบ่ได้บาดยังไงบุ
Mm.
อืมเนื้อขาวๆพ่อใหญ่เผ็ด Spicy.
Mm. นิดหน่อย
อืมอืม ค่ะ
Tasty though.
อืม
Really tasty. <clears throat> It's the best fish, I reckon.
อืม
It's the best fish, I reckon.
อืม
Snapper. And did you have a kind of snapper over in...
ปลา snapper นี่ก็เป็นปลาที่แซ่บชนิดหนึ่งจ้ะของนิวซีแลนด์นะ <laughs> อืมโทษเด้อพี่น้อง
Hopefully that's what I actually caught. Hopefully.
อืมดึงออกหน่อยนะ Get it out for me.
Mm.
หางเทียกเว้าก็ลืมข้าวพี่น้องเว้ากับพ่อใหญ่หางเทียเอ้ามันคือบ่ปากเนาะ
So eating your side as well.
โอ้โอ้คำใหญ่ยังอืม
Ooh.
อืมอืม
Oh, I should have bought before we went into lockdown. There's a nice big watermelon.
อืม
That would have been nice.
อืมชอบ
I'll have to see if I can get into the supermarket tomorrow.
หืม
I have to see if I can get to the supermarket tomorrow. Get one, I think. Mm.
But I finish that. Let me go. เต็มปากพี่น้อง กินแปะซะนี่มันเป็นของกินซ่าๆเนาะแต่ว่าบ่อยากให้พี่น้อง <laughs> นั่งดน ขอบคุณหลาย ๆ ที่กลับมาติดตามจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า
ขอบคุณครับ Bye.